เล่นบอลมาครับได้3ทาง
สามทาง
ฉลุงเฉลิมฉลองออกมาสู้กันที่เลนกลางครับ
วัดก๊อตวัดก๊อตก๊อตตัวสองก๊อตตัวสอง ก๊อตตัวที่สอง
ก๊อตสองมาแล้ว ทำ wave ก่อน
แล้วจบ
เราจบเพราะว่าเราเพิ่งเคลียร์นะครับตูต้าต่อมแต่ติตีครับฉลุงเฉลิมฉลองเขาออกไปครับแล้ว skill มาใส่จิ้นครับจิ้นโดนเกี่ยวมาอยู่ครับแต่ว่าเขาเกิดมาแล้วครับ wave creep มันเยอะเหลือเกินแล้วเกิดไอ้ครับไปถึงลิกกี้แต่ลิกกี้ครับยิงสวนแล้วมายิงสวนมาเนี่ยรู้จักมายิงใส่เก็บลิกกี้ได้ครับแต่ลิกกี้ต้องระวังแล้วจังหวะที่ตัวนี้แล้วเก็บเขาไว้ได้โดนลิกกี้แต่ข้างหน้าเขาตายครับเย็นๆโอเคไปต่อแต่ว่าข้างหลังไปต่อได้ไหมบุรีรัมย์โอ้ยแล้วไปครับข้างล่างเนวตายหนึ่งตัว
เฮ้ย wave
ไม่มีแต่ว่าใครเขายังอยู่เฮ้ยตัว carry เขายังอยู่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มาแล้วข้างหน้าไปต่อบุรีรัมย์โดนเอาไว้เพื่อตีบ้านตีบ้านจบไม่ได้จบไม่ได้ไป ต่อมาเกมแรกครับโอ้ยบุรีรัมย์โอ้โหเริ่มต้นเกมแรกด้วยการ reverse sweep มาจนได้